MU-X The Next Peak หนึ่งจุดเก้า Active ค่ะ ราคาค่าตัวคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท สำหรับสีขาวมุกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ ก่อนจะไปดูคลิปนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องพวกเราด้วยนะคะ รุ่นนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า Active ค่ะ เป็นตัวเริ่มต้นของเรานะคะ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมมากๆเลยสำหรับรถ พี พี วี รถครอบครัวในส่วนของ MU-X นะ อ่ะเดี๋ยวบีพามาดูค่ะ คันนี้ตกแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วจัดเต็มเลยสำหรับของแต่งพี่ๆท่านไหนที่อยากหาแนวทางการแต่งรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กหรืออุปกรณ์พวกไฟนะคะ ไฟตัดหมอกเบาะหนังฝาท้ายไฟฟ้า คันนี้จัดมาให้เต็มแล้วเดี๋ยวบีพาไปดูนะคะ ว่าทำอะไรมาบ้างอ่าสำหรับไฟหน้าของรุ่น Active นะ ก็จะเหมือนตัวท็อปและตัวรองท็อปเลยเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวมีไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนข้างล่างเดิมโรงงานไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ อันนี้บีใส่ไปให้เรียบร้อยสำหรับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะคะ กระจังหน้าใหม่ค่ะ กระจังหน้าใหม่นะคะ อันนี้ดีไซน์ออกมาใหม่โลโก้ Isuzu เล็กลง ฝากระโปรงดีไซน์ใหม่นะคะสำหรับรุ่น MU-X ตัวใหม่นะ แล้วก็มาดูด้านข้างนะคะสำหรับด้านข้าง สเต็ปล้อค่ะ เดิมโรงงานเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ อันนี้บีเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ เป็นขอบ สิบแปด นะคะสำหรับโปรโมชั่นที่บีจัดจะเลือกลายล้อแม็กได้ด้วยค่ะน็อตล้อครอบเบรกครอบดุมมีแถมให้นะคะรัดด้วยยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ คิ้วล้อตกแต่งให้เรียบร้อยค่ะ เติมให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้น อุปกรณ์จะเป็นกระจกมองข้างค่ะ กระจกมองข้างตัวนี้พับไฟฟ้านะคะ built-in ไฟเลี้ยวในตัว สเปคเดียวกับตัวท็อปเลย wrap หลังคาดำนะคะ เพิ่มเติมให้สำหรับใครที่อยากแต่ง two-tone นะคะ อยากให้รถสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แนะนำ wrap หลังคาดำเลย ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์อย่างดีนะคะอ่ะใช้งานได้อย่างดีเลย ส่วนคิ้วกันศาสตร์มีเพิ่มเติมให้นะคะ เบ้ามือจับ เบ้ามือจับก็ติดตั้งให้กันรอยนะคะกันรอยได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็รุ่นนี้บันไดข้างอ่าเป็นสี gloss black นะคะ ด้านล่างจะเป็นสี gloss black ด้านบนก็จะยังเป็นสีดำด้านเหมือนเดิม ล้อแม็กด้านหลังก็ยังเป็นขอบ สิบแปด นะคะ เลือกลายได้เหมือนเดิมนะ ยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด คิ้วล้อมีให้เรียบร้อย มาต่อที่สเต็ปด้านหลังกันบ้างค่ะ สำหรับ MU-X ตัวใหม่นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเขาดีไซน์มาออกแบบมาอย่างหล่อลงตัวเลยสำหรับดีไซน์ด้านท้ายนะคะ ก็ถือว่าเป็นที่ถูกใจหลาย ๆ ท่านเลย แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายเดิมโรงงานอาจจะยังไม่มีฝาท้ายไฟฟ้ามานะคะ ยังเป็นแบบ manual แล้วก็เป็นแบบผ่อนแรง ยังต้องใช้แรงนิดนึงนะในการเปิด แต่สำหรับตัวนี้นะคะบีใส่มาเป็นฝาท้ายไฟฟ้าให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เหมาะสำหรับท่านที่อาจจะถือของหนักนะคะ ใช้งานได้ตอบโจทย์เลยเนาะมาถึงก็สามารถเตะเปิดได้เลยสำหรับสเต็ปนี้นะคะ พร้อมกับตัวปิดเปิดที่ฝาท้ายได้นะคะ เชื่อมต่อให้ที่คอนโซลก็ได้นะคะ ถือว่าออปชันนี้ตอบโจทย์สำหรับสุภาพสตรี หรือสำหรับสุภาพบุรุษนะคะ ที่ถือของหนักหรือยกของหนักที่ต้องการใช้งานทางด้านส่วนของฝาท้าย ถ้ามาดูภายในกันบ้างค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเกรดเริ่มต้นสำหรับเบาะเดิมที่มาจากโรงงานก็อาจจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ อันนี้บีก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ สามารถเลือกสีได้ด้วย เลือกได้เดินได้ได้ด้วยนะคะ ก็ทำความสะอาดง่ายนะคะทำความสะอาดง่ายไม่เก็บฝุ่นเนาะอันนี้นะคะสำหรับประโยชน์ของเบาะหนังนะ พร้อมกับหุ้มแผงประตูให้นะคะ หุ้มแผงประตูให้เรียบร้อยแล้ว พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็จะมีตัวฟังก์ชันที่ฝั่งซ้าย ไว้สำหรับ control เครื่องเสียงหรือหน้าจอ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ รับสายโทรเข้าโทรออก แล้วก็หน้าจอหน้าจอจะเป็น เจ็ด นิ้วเนาะสำหรับรุ่นต้นๆนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธไร้สาย Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ แอร์ยังเป็น manual อยู่ค่ะอ่าเกียร์เป็น หก สปีดนะคะ ใช้งานในเมืองตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เนาะ MU-X ทุกรุ่นของเราเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ใช้งานได้สะดวกสบาย เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีกุญแจ keyless ให้ สอง ดอกอ่ามาพร้อมฟังก์ชัน Push Start อันนี้ติดตั้งเพิ่มให้นะคะ สะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ ไปยังไงกันบ้างคะ ของแต่งแน่นๆแบบนี้ไม่บอกไม่รู้เลยใช่ไหมคะ ว่าเป็นตัวเกรดเริ่มต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะ ไฟตัดหมอกกระจกมองข้างเบาะหนังฝาท้ายไฟฟ้าและหลังคาจัดมาให้เต็มเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจตกแต่งแบบนี้นะ โปรโมชั่นบีให้ไปแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ได้ครบได้หล่อแบบนี้เลย ได้เทียบเท่ากับตัวท็อปตัวรองท็อปเลยทีเดียวสำหรับออปชันที่เพิ่มเติมให้นะคะ สนใจนะคะติดต่อทีมงานเราได้นะคะ ที่ช่องทางติดต่อด้านล่างนะคะ หรือ add ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามได้ลูกค้าเก่ามีโปรโมชั่นส่วนลดเพิ่มเติมอีก สองหมื่น บาทนะคะสำหรับครอบครัวอีซูซุนะลูกค้าเก่าอีซูซุดอกเบี้ยตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้า เท่านั้นเองนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe นะคะ สนใจโปรโมชั่นนี้ติดต่อทีมงานพวกเราได้เลยค่ะ